เศร้าเศร้าลามานพอย่าสิไปหาซักผ้าซักแพร่แทนเมียจังสันมันบ่แม่นนอแม่นแนวล่ะเอ้ยเจ้าบ่อยากอายบ้านอายเมืองเพิ่นเจ้ากะย่านแม่อายคนแน่เป็นหยังลูกหลาแนวเจ้าเฮ็ดน่ะมันบ่แม่นเท่าเอ้ยเศร้าเศร้าอย่าสิไปเฮ็ด
แม่ใหญ่พ่อใหญ่บ้านตะขบนนตะคองเอ้ยอีแม่ข่อยจะได้มาห้ามข่อยจังสี่ แม่เอ้ยขันเจ้าย่านข่อยอยากอายคนพี่น้องบ้านตะขบนนตะคอง
เออ
ก็ให้เจ้านั้นมาซักเทนข่อยซะแม่
ว้าย จะได้จังหวะ
ก็ยังว่ามันเป็นเรื่องของข่อยเจ้าบ่ฟังตีเดียวเนี่ยแม
โอ่้ยมานพเอ้ย ก็หากว่าดอกลูกหล่าเอ้ยเจ้าเฮ็ดแบบนี้ย่ำเมียเจ็บเมียไข่เจ้าทำแท่นก็ได้อยู่ล่ะเอ้ยคันแม่นเฮ็ดแบบนี้แปลว่าผัวนั้นรอบรู้เศร้าบ้านเพิ่นบ่ติอันนี้อีหยังล่ะเอ้ยเมียเจ้าไปหาเล่นเจ้าผัดซักผ้าซักแพร่แทนโอ้ย คันมันเป็นให้ปะนี่กับป๋ามันถิ่มสมานพเอ้ยมันบ่คือละล่ะมานพ
อ้าว เตี้ยข่อยป๋าว่าติแม่
เออ
บ่แม่นเจ้าเป็นบ้าแล้วตี อีแม่
สิเป็นบ้าจะได้
ผัวเมียเขาก็ยังหักกันอยู่ดีๆเจ้าสิมายุลูกซ้ายให้มาป๋าลูกไผ่จังใด กะเจ้านั่นตัวเป็นผู้ไปขอเจ้านั่นตัวเป็นผู้มักลูกสะใภ้ข่อยกะจังได้เอา
เออ
เจ้านั่นสมาเบาปีนจังฝ่ามือแต่โอ้ยโอ้ยอันเท่าเต็มที
ห้อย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 แม่บ่ได้ซื้อเต็มที่แม่ซื้อจันที่
่ ก็สิว่าเต็มที่แล้วมื้อนี้
ไอ้สมบอก
อดทบาเนี่ยพี่มานพเอ้ยอดทบาเนี่ย
เอา มันมาละอีผากมัน
อืม
จะไม่ได้ใจก่อยหลายฮะเดี๋ยวเนี่ยไม่ไงเอ้ย
เอากาลี
ว่าจะไหนพี่เอ้ย
แม่นเจ้ามาตะเหิงน้องหลาคือบ่ไอคือบ่จามให้พี่ได้ยินจักน้อยเนี่ยสะดอกกาลี
โอ้ยขี้ข้านไอ้ขี้ข้านจำไม่ได้ยินเนาะ
อืม
จะไปไอไปจำไม่หัวมันได้ยินอย่างก้นหัวงอกก็ยังว่า
เออ
กาลี่นี่แอบปั้งตั้งแต่โดนแล้ว
เออ
หู้เลี้ยงมดตัวอย่างที่พี่มโนเบากะยาน่ะจะไม่กดสมน้ำหนาอะไร
นะ โอ้สมน้ำหน้าไผ
สมน้ำหนาไม่ไงเนี่ยไม่ไงเต็มที่นี่เลย
โอ
ปาดโท้ ปาดโท
เอามาปัดโทษอย่างคาแข้งเจ็ดเลย
เจ้ากล้าว่าแม่ผัวปะนันแต่อีกาลีโออีกาลี
อาปาดมาด่าลูกไผ่ไว้อีกาลีบ่เนี่ยแม่
เออนั่นแล้ว
มากักบ่แน่แท้
เออ
ข้าเจ้าบ่ดับบ่ดีปะนี่เจ้าหนีลงออกเฮี้ยนไปไปหยาไป
แม่น
ปาดโทถ้าสิมากล้าไล่ยาหนีจากเฮี้ยนแท้
เจ้าน่ะมันอยู่โดนแล้ว
เอายุโดนก็สิเป็นหยังเฮือนหลังนี่มันเป็นมูลเป็นมั่งของยาตัว
ม้วนแม่งกับจ้างหน่อยจะอยู่โดนแล้วจะก็หนีลงไปเจ็ดทีละไปจ้างเงี้ยมันอยู่ต่อเล่าคนไป
ปาดโท สมโพธสมโพธแต่ลูกไผ่บ้านนี่สสิกาไล่ยาหนี
แม่ เจ้า
เป็นอย่างมานพ
เจ้าอย่าไปเถียงกับมันต่อ
เป็นอย่าง
อีกาลี่เนี่ยคอยเลี้ยงไว้ถ้ากัดโดยเฉพาะโอ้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 ยเบาผิด
โอ้ โอ้สัมพ่อแล้วแม่
เจ้าก็ว่าไปตัวแต่ไม่มานพ
ที่น้องล่ะ โอ้โอ้ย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 ไอไอเบาผิดไอเบาผิด
มันเป็นตะกัดปวด
ฮะ
ไอขอโทษไอขอโทษล่ะ
เว้าอยู่นี่นั่นญานี่ไม่บ่ดับบ่ดีครับจัง
แม่เอ้ย
เป็นอย่าง
เจ้าเป็นอย่างเสียมายุมาแย่ให้ข่อยกับเมียนี่ผิดกันข่อยบ่ได้ผิดกันเถียงกันเพราะน้อยข่อยตกลงปลงใจกันพาและแพ้ข่อยก็เฮ็ดเองเฮียนสั้นข่อยก็เฮ็ดเอง
เออ บอกแล้วเนี่ยพี่มานพบอกแล้วเนี่ย
นั่นล่ะเจ้าบ่ฮู้เจ้าบ่เข้าใจที่แม่คันเจ้าบ่พอใจข่อยจะไปอยู่ต่อเล่าพุ่นก็ได้แม่
เบิ่งเป็นอย่างเมียมันไหลแล้วบ่พ่อผัวมันก็สิมาไหลแม่อีกติบัดเนี่ย
เออ
บ่จังบ่สิบ่ให้แม่อยู่อีหลีติเดี๋ยวนี้
เอาก็เจ้ามันเป็นคนหาเรื่องหาเล่าเนี่ยเขาบ่ได้ผิดกันเถียงกันพ่อน้อย
เออด่าแล้วเนี่ยพี่มานพด่าแล้วเนี่ย
แม่บ่ได้หาเรื่องหาราวแต่ว่าแม่เห็นเจ้าเฮ็ดนี่มันบ่ถูกมันบ่แม่นแนวมันเป็นหน้าที่ของแม่ยิ่งแต่ว่าเจ้าไปเฮ็ดแทนลูกหล่าเอ้ย
นั่นแหละ ก็สร้างข่อยตลาดเจ้าบ่ต้องเว้าดอกแม่มันเป็นเรื่องของข่อยเจ้าบ่ฮู้ตี
ไม่บ่จังบอกแม่บ่หยังกับผิดเบิดตีลามานพ
เอากาลี
ว่าจังไหนพี่มานพ
เจ้าคือมีกระเป๋าน้อยบัดทีเนี่ย
ใส่อยู่ใส่กระเป๋าหน่อย
เจ้าสิไปใส่คือมีเสือมีผ้าบัดเนี่ย
คอยจะแต่งหนีกระเป๋าผ่านหนีจากงานเนี่ยแหละเนาะ
ห่วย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 อยู่น้ำอายนี่ล่ะ
มันเว้าบ่ถือนี่ถือคว้างให้ผัวเมียเขาปากันมานี่แม่
เอาอยู่น้ำอายนี่ล่ะบ่ต้องหนีบ่ต้องไปดอกกาลี
ถ้าแม่เจ้าพ่อแม่เจ้าโยกับแม่จะไปรถน้องทีนี้ไปเลยมือนี่
ห่วยคือว่าจังสันเนาะบัดนี้เนาะ
ขันกาลี ได้เก็บเอาข้าวของพร้อมทุกอย่างก็จึงอุ้มลูกชายลงจากบ้านสามีไปอยู่บ้านแม่ของตนก็มีนากาละข้างนั้น
เห็นบ่แม่นั่นมันเป็นน้ำเจ้าเว้าเป็นน้ำเจ้าปากนั่นล่ะกานี่มันหนีข่อยไปแล้วนั่น
เอาหนีกับมันดีตัวหลาภาษาซัมเมียซื่อๆมันสิยากติแม่หาให้ไม่ก็ได้ตัวบันตะกบโน้นตะคว้างมันบ่อึดดอกผู้แสบผู้สาวหั่นน่ะ
บัดเน มาโนพร ผู้เมียจรหนีจากยากน้ำยากกับลูกไผ่นั่นจะเว้าบอกของกันเด็ก น้อง บ่สามารถที่สิกันนั้นความโศกทนไหว ภัยคือความสูญเสียลูกและเมียจำจริง อยู่ดีดีบัดนี้ท้องคำก่อนตั้งแสนปอนถึกพ้นเท้าจังจำเจได้โอ้อาวเป็นไข่คิงดอกบ้องหอนกะนอนผ่านที่ห่มความเด็ก น้อ เมียเอ้ยเมียเจ้านั้นซ้ำหากความกินเมียคอยให้ทั้งดี แม่นเจ้าสิบสาวคนกับบ่ทอเมียของคอย เห็นตาห้อยละบัดนี้เสียนเต็มที่พ้นเจ้าหัว คอยนั่นนา ตั้งใจเป็นผู้สารห่วงเจ้านั้นเป็นผู้มังกะน้อยเหล่าบ่ประสานเด็ก น้อง นาคอยบ้องเฮ็ดหยังเจ้ากะว่าคอยขี้ขันไผเสียอยู่น้ำไว้ บ่สนใจโลกสายเลยเจ้าก็เล่าสาวเรื่อง นี่ที่น้องเพิ่นว่าองค์จอมเมืองหนีห่างไล่มนเทียนขาดมองนางอา ย้อนคนเสือกยึดบัลลังก์เป็นกบฏคนเดียวนั้นจอมเจ้าจังห่างเมือง นกบันตาตัวเตียงแหลลำโพให้ ดูว่าใบบดกนามากพลังกระสุนเสียน นา สร้างทอนั้นสิตกแต่งแปลงไก่เดินมาในกะเลี้ยวพัดบุลาลงวังกวางมองทางไต่คณะท้องแถวทงคันทั้งสัวเย็นหมู่ยันดอยเม่นไก่นกเจ้าเลียบเลียบเล่าดอนเล่าก็กระเดาเทียมทัดกะวางเบื้องวังกวางมองทางใต้มองทางใต้ละแลไปเป็นหมอกออกจากดงสละน้อยใหญ่กว้างบกวางขันลำเขาเสียงแขกเต่าเสียงแขกเต่ากระเบาวันมีวันเป็นสำเนียงเพลงสับกมลลังหมดังกลอง ไม่ใช่เอ้ยแพ้สีเหลืองไก่สงเจ้าพอความเพี้ยนนั้นหลดลา ถึกลบเราจากสีกา ขาดขันตีบ่อาจยังดอกเดืองพาม เน จางห่างคิงนั้นทอนอา เมียใหญ่ น้อม น้อมน้อม น้อ บ้าบ่ได้ดอกไม่ใหญ่เอ้ย บัดที่นี่ ขันบ่มีกาลี่อยู่น้ำข่อยนี่บ่ไหวดอก ข่อยสิไปนำเอากาลี่กลับบ้านกลับซองก็ดอกแม่ใหญ่ หลายฝ่าหลามือหลาวันมาแล้วสิเศร้าเขียดเศร้าขมอยู่ดอกจี กาลี่เอ้ยอยู่บ้านอยู่ซองบ่น้องหลาอ้ายมานำเจ้ากลับบ้านกลับเฮียนเรากาลี่
แม่นผู้ใดมาเอิ่นนะไม่ไงเอ้ยมาเอิ่น ตอนจึงเจียงกินข้าวแล้วจังสิก็กำลังจะนอนเว้นแม่เนาะ
เอ้ย
แม่นพาย
เอาพี่มาโนบพี่มาโนบกาลีเอ้ย
มาโนบบ้านได้
มาโนบบ้านโนนตะคอง
เอา ลูกไม่ใช่จันเทียนติ
เออ
มาเฮ็ดหยัง
เอากมานํเอาเจ้าเมียบ้านเมียเฮียนเมียซองนี่ละกาลี
มานํเอาอย่างคุณพี่เอ้ยเจ้าคือบ่หาผู้ไม่ไปซ่อนรถ
บ่บ่หาผู้ไม่บ่ได้ดอกกาลีเอ้ยผู้ใดก็บ่คือเจ้า ผู้ไม่มันกอดบ่อุ่นคือเจ้าแม่กาลี
เอากอดข่อยมันอุ่นปานนั้นทีเดียวเนี่ย
เอากอดเจ้ามันก็อุ่นซะตัวเนาะ
โอ้ยก็เฮ็ดตัวหรูอยู่เนาะข่อยก็ได้
เออนั่นแหละเฮ็ดเป็นตาฮะ
เว้าอยู่นะเว้าอยู่นี่นี่ข่อยงามที่สุดในบ้านโนนงิ้วเลยนะจ๊ะ
เออเมียน
งามสุดแล้ว
ก็เมียนเจ้านี่ละลา
จะว่าน้องบ่ไปดอกพี่เอ้ย
หวยบ่ไปจังไหนตอนนี้ล่ะเอ้ย
เป็นจังได
ไอ้เว้ากับอีเมียแล้วเพิ่นว่า สิบ่เว้าสิบ่ว่าแม่นสูเฮ็ดหยังกูก็สิบ่ยุ่ง
เออ
เดี๋ยวนี้ไอ้คุกคุกใกล้สิตายแล้วเดี๋ยวเนี่ยเออ
เจ้าได้ยินเสียงแล้วไออยู่ติพี่
โอ้ยไอ้คุกคุกใกล้สิตายแล้วกาลิจากบันยางมาฮอดนี่บ่แม่นตายแล้วตีปันนี่
เอาตายอีหลีนี่ติเดียวเนี่ย
ว้ายบ่ว่าเดี๋ยวผู้เฒ่า
มันจะมาหาตัวกาลีเถอะพี่เอ้ย
ไปไปล่ะอีกจะน้อยกะเดียนหาเดียนหกสิไถหน้าหุดเดียวสิบ่มีผู้ใดอยู่เป็นหมู่ไอ้ไปไปเมียบ้านน้ำไอ้
ให้คอยไปอยู่บ่ไม่ไงทราบเอ้ยให้ไปอยู่บ่
ไปยายจับว่าไปโลดพระสันว่า
ให้ไปบ่อีแม่
ไป
ไปอยู่ติ
เออ
เอาไปอยู่ติล่ะ
ไป
มันเมียนอยู่ติล่ะพี่เอ
แม้
ย่
นล่ะเมียนไปอยู่น้ำกันนี่ล่ะจังมีความสุข
โอ้ยคันเว้าอยู่นี่พี่มโนเอ้ย
เมียนหยังล่ะ
เว้าอยู่นี่นี่คันใจน้องไปอีหลีนั่น
เออ
เขาต้องเฮ็ดสัญญาสายันกันไว้เด้พี่
สัญญาหยังล่ะ
มีสัญญาอยู่สองอย่าง
สัญญาเขาวางสี่เด
ว่าจังได
สัญญา วาจาเป็นแค่ลมปาก คำว่ารักไม่มีหลักฐานตีตา อยู่ใกล้ห่างกันใจคิดถึงทุกเวลา
คือบ่ลองให้มันจบ
มันลืม
เว้าอยู่นี่สัญญากับบ่หลายข้อดอกพี่เอ้ย
สัญญาข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งนั่น กาลี่ให้เฮ็ดแนวใดพี่มานพจะต้องเฮ็ดทุกอย่าง
โอ้ยอันนี้บ่ยากเลยเสียซักผ้าซักแพร่ถูเฮียนถูสร้างรีดผ้ารีดแพร่อ้ายเฮ็ดให้ได้สุอย่าง
ข้อที่สอง
เป็นอย่างบัดนี้
กาลี่บอกให้พี่ขาหยังพี่จะต้องขา
เออ
รับปากได้บ่สองข้อนี่
บ่ยากดอกลาเอ้ยเจ้าสิกินไก่กินกากินเป็ดอาสิขาสิต้มให้กินเด้อล่ะเด้อ
เออ อย่าปิดอย่าผิวเด้อพี่มานพเด้อ
บ่ผิดผิวดอกลา
เออรีบพาน้องไปไป
เตรียมแล้วตีเสียพานะ
เตรียมเมดแล้วห่อไว้ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนพุ่น
เอาคือห่อไว้โดนเนี่ย
เอาหูอยู่ว่าพี่สิมาตามมัน
โอ้เอาเอาอาสิภาพไปเด้อ ในตอนนั้นมานพก็เลยได้ไปตามนางกาลีกลับมาบ้านมาซองของเจ้าของ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปแม่ยากับลูกไผ่ก็บ่ได้เถียงกันดีตลอดแม่ใหญ่ สองอาทิตย์ผ่านไปยากับลูกไผ่ก็บ่ได้เถียงกันสามอาทิตย์ผ่านไปจนถึงเดือนสองเดือนสามเดือน แม่ยาอยู่หลังบ้านลูกไผ่อยู่หน้าบ้าน แม่ยาอยู่ในเฮียนอีกาลีอยู่ในครัว บ่พอกันจักเถียสามเดือนสี่เดือนบ่เถียงกันจักเถีย บ่เว้ากันความเฮียนข่อย มันดีคือกันแม่ยายเฮียนข่อยมีแต่คนเกือกอีแม่เอ้ย มันบ่ปากบ่เว้า แต่ว่าหน้ากาลีมันก็ยังบ่ซื่นบ่บานแท้ กาลีนี่ บ้ามาจะมาเหงาแท้คนที่เอิ้นกาลีถามกาลีบ่กันนะมาอยู่น้ำข่อยมันบ่มีความสุขบ่ กาลีเอ้ยมื้อนี้เจ้าคือเหงาคือเศร้าทลามันเจ้าเป็นหยังกาลี
โอ้ยพี่มานพเอ้ย เจน้องมีความสุขได้จังใด
เป็นหยังล่ะ
เว้าอยู่นี่นั่นข่อยนี่บ่พ่อหน้ายามาสามเดือนแล้วเด้พี่
เอามันก็ดีแล้วตัวบ่ได้ถกได้เถียงกันบ่ได้เบ้ากันด่ากันอ้ายก็ว่าดีแล้วตัวกาลี
โอ้ยมันสิไปดีจังไหน
อืม
น้องอยู่ในบ้านยาก็ไปอยู่หน้าบ้าน
โอ้
น้องอยู่ในครัวยาก็ขึ้นทั้งเฮียน
เออ
เล่าบ่เว้าก็ข่อยจักเทียเด้อเนี่ยนะพี่
สร้างเล่าเถาะเล่าเถ่าแล้วพุ่นใกล้สิตายแล้วล่ะได้ยินเสียงอุกอุกอยู่ในเฮียนอยู่พุ่นน่ะ
เอ้ยมันตายจักเทียแน่ต่อ
เออ
จังสี่ได้พี่
จังไดล่ะ
โอ้เจ้าน้ำไม่ค่อยดีเมียโอ้สาธุ
เออ
จะได้ระบาด
จังไดล่ะ
พี่
เฮ้อ
น้องนี่คิดจังสี่เด้
คิดจังได
เอาจังสี่เด้อ
เอาจังไดล่ะ
เจ้าจำได้บ่
จำหยังเจ้านี่
จำได้บ่ที่น้องนั้น เคยสัญญากันไว้เมื่อที่ปีไปหาน้องมา
อืม
กาลี่ขอว่าขอแรก
เออ
พี่เฮ็ดหยังน้องเฮ็ดหยังพี่ต้องเฮ็ด
เออ
อันนี้น้องบ่ตี
โอ
ข้อที่สองบัดนี้น้องที่ส่งสัญญา
้ ท่วงว่า
ท่วงบอกว่า พี่จงปาดข้ออีญาเท่าให้ตายเมียนอย่าอยู่ดนพี่เอ่ย
แม่นหยังก่อกาลี
ให้ขากญาทิ่มแต่อีญาเท่าเนี่ย ฆ่าและทิมโลด
บัดเน ใน ตอนนี้ กาลีเอ้ย โอ้ยแม่นน้องเว้าแจ้งแจ้งเริ่มแปลงว่าทดลองใจ พี่ฝันไปเรื่อเรื่องจริงมาสร้างจาดอกเนี้ยวนั้นนาการที่ฟันข้อขามันดามันบอกง่ายผู้ตายแล้วก็แล้วแต่คนขาอยู่ตั้งลาง อันที่นางดอกเอ้ยอ้างดูว่าง่ายเตรียมที่เอาอีหลีจริงๆมันบ่เป็นดอกคือว่า ขั้นขาเฮากะไข่บางขาหมูมาง่วงควายอันเดียวนั้นกะไข่แน่ นี่ยังเดียวขาเมียไผสิกล้าเฮ็ดได้ให้เศร้าเอาก่อนเถาะน้อง นากาลีเอ้ยโอ้ยอายยังคิดดอกบ่พอดอกทั้งที่วิธีการนะ สิประหารด้วยอาวุธมีดปืนนั้นหรือเงาด้วยเล็กเหลา หรือคอนเหตุบ่ลงดอกทั้งพี่เว้าเพื่อนหักกะนี้อายกะหักยังยิ่งเสมอเพียงดอกด้วยตา นา ล้อไปก่อนทอน้องลาปล่อยให้ยาเล่าตายเองสิเกียงเงินจากเพียงใดสาดแก่งอมพอแห้งแล้วแขวบ่เหลือพ่อแขวเหลือแต่หนังกับกระดูกม้วนมังสั่งมูเนื้อบ่เหลือไว้ท้องหีบป่านาง นา อยากให้ขาดทอน้องลา เจ้าผู้พวงดอกฟ้าอย่าว่าพี่นี่ขึ้นขาดคำสัญญาหรือไม่นัดอาจพลาดผิดไปได้ ยิ่งสัญญาที่นั่งให้บ่จอจงไผแน่ ขันหูว่างให้ขาเมียไอ้กะลับบ่ได้เพราะกลัวย่านบาปกรรมเด็ก น้อย พุทธองค์เพิ่นก้าวย้ำพ่อกับเมียนั้นเป็นภูมิไผผู้จงใจเขียนเพื่อสิทำลายทานยมพี่บ้านเพื่อนคอยจ้องพญากรรมเสียวโทษเป็นโลกโหดโลกเหี้ยมบ่มองสิ่งว่าเบิ่งคุณเอ แหงเว้าไปพัดแหงวนใจสิวนเป็นพองคันสิลงลายสั้นกะยันหัวตีเพนลา คันสิเจินเฉยนิ่งก็คือต่อกลางให้ เมียนั่นคือดวงใจเมียนั่นคือดวงพระเนตรเนื้อบอจักมองปองสิจา เดี๋ยวนี้นั้นซ้ำตาบอดชี้มากะข้าวอมดอกเฟยน้ำจากเสียตามใจไผอ่านบอกเห็นทั้งแก้มนา แม่ใหญ่เอ้ยฟังความเมียกะเสียแม่คือคำโบราณฟังอา ได้แต่อุกได้แต่อ้างบ่มีทั้งปองแก่พ่อปานน้ำว่าอังเมือง เงียกข้างผัวแม่นเมียเลี้ยงใส่บาดแม่นเมียหักจักที่จำจังได้นอเสยถามผู้ฟังเรื่องสีเอียงขวาหรือซ้ายนกทางใดบอกฉันแน่หรือเสียขาเมียเอากะดี เอาเมียนั้นไว้ตีเอามือสีก่อนทบ น้ำ กาลิงเอ้ยโอ้ยไอ้ถามเบิ่งก่อนทอนาเจ้าฮักแม่ของนางไหม
ก็ฮักกับตัวเนาะว่าฮักจะไหนเมียแม่เจ้าของอ่ะ
ฮักแห้งบ่ลา
ฮักคักๆเนี่ยล่ะฮักสุดใจเจเลย
ลานางเอ้ยถ้าให้ข้ามันดานางเจ้าสิทำลุงบ
ไว้สั่ง่ว่าไปทัวแต่เสขาแม่เจ้าของจะได้
ลานางเอ้ยหรือสิพ่อใจข้า อดลองสาวเว้ากับพี่ สิ่งหาอย่างเต็มที่ก็คือพ่อแม่เลี้ยงผานังนั้นในหินตองอย่าให้ขาดทอน้องย่านมันเกิดปัญหา การเว ลาอยู่คนก็มาก็ยังกระโดนบ่เกินลอยเดี๋ยวก็พ้อยตายเมียนสิเพียนยังดอกดอกคายข้าบ่ข้าก็ต้องตายบ่หอนวันดอกแม่มือดอกตายแท้บ่เพี้ยนแปลงเมื่อได้ฟังพี่เจียงให้นางเปลี่ยนกะใจเสียพี่หักเมียของชายโลดบ่มีแนวทองนี่ละคำปรึกษาเจ้า นี่ละคำแต่ว่าคำที่นางเว้าก็เป็นอาญาโทษใหญ่ ให้พี่ขอขัดใจก่อนเถอะเด้อน้องแก้วตนอาย เฮ็ดบ่ลงนั่นละนา เฮ็ดบ่ลงอายเฮ็ดบาปบ่ลง ทำบ่ลงอายทำบาปบ่ลงเองโอ้ยนอ
เว้าคือแท้บัดนี้
นะ